เป็น
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวยาว
แบบ
เต้นด้วยสิ
มีขั้นไก่
เต้นด้วยเร็ว
มีหู
เดี๋ยวแม่ร้องให้น้องกาเต้นด้วยเร็ว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเอามาอีกรอบนึง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงเฮ้ยสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอ้โห เพลงอะไรอีก
เพลง
ลูกเป็ดเดินเอ้ยแม่ไก่เดินมาเร็ว
มาไง จะร้องเพลง เพลง เพลง เพลงปู
อ่ะเพลงปู
เออฮะเลใส่งามกัน
อ่ะโอ้ทะเลแสนงามอ่ะ
แล้วเพลงเรือใบ
อ่ะเรือใบ
รถสำเภาเมาหื่นโตฮอสำเภาไก่จกพะลือโหมฮาเลบาลำรบลำใหญ่ช่วยกันไว้อยู่ในใจฮอสำเภาคิดตาตุนบนจาก <coughs> ฮาเล รถสำเภามาขึ้นโตฮอสำเภาไก่จมอายุโหมฮาเลบา ลำรบลำใหญ่ช่วยกันไว้ไม่ใช่สำเภาคิดตาจนบนจากทะเล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกัน อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย.